นิทานก่อนนอน ตอน โชคดีหรือโชคร้าย มีชายชราอยู่คนหนึ่ง เขาทำงานหนักมาทั้งชีวิต ซึ่งผลตอบแทนที่เขาได้มานั้นก็แสนจะคุ้มค่า อย่างน้อยๆ คนอื่นๆก็มองเขานั้นเป็นผู้ที่เพียบพร้อม เพราะว่าเขามีทั้งลูกชายที่แข็งแรงและแสนดี นอกจากนี้เขาก็ยังมีผ้าที่แสนจะวิเศษอยู่หนึ่งตัว ซึ่งมันก็สามารถทำงานให้เขาได้สารพัดอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ขนของหรือว่าทำนา แน่นอนว่าเพื่อนบ้านของเขาก็ต่างชื่นชมชายชราที่เขาสามารถมีทุกอย่างได้อย่างพร้อมสรรพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องครอบครัวหรือว่าทางด้านอาชีพการงานก็ตาม มีอยู่วันหนึ่งจู่ๆม้าที่แสนจะรู้ใจและทำงานได้สารพัดอย่าง ของเขาได้เตลิดหนีออกไปจากอกของชายชรา แน่นอนว่าเมื่อม้าหายไปชายชราก็ไม่มีม้าเหลือเลยแม้สักตัวเดียว เมื่อเพื่อนบ้านของเขาทราบข่าวก็ต่างมาแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับชายชรากันยกใหญ่ทีเดียว ท่านนี้โชคช่างโชคร้ายเสียจริงๆ อยู่ดีๆ ม้าก็มาหายเช่นนี้ ชายคนหนึ่งกล่าวด้วยความเสียดายแทนที่ม้ามาหายไปอย่างนี้ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นโชคร้าย ชายชรากล่าว พอหลังจากที่ม้าหายไปอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ ม้าของชายชราก็กลับมาที่บ้านด้วยความหิวโหย เนื่องจากมันเป็นม้าเลี้ยง จึงไม่สามารถที่หาของกินได้เก่งเท่ากับม้าป่า อีกอย่างมันก็จะชอบความสะดวกสบายในคอกมากกว่า ม้าของชายชราที่กลับมาครั้งนี้หาได้มาเพียงตัวเดียว มันหาเพื่อนม้าของมันที่อาศัยอยู่ในป่ามาอยู่ด้วยถึง สิบสอง ตัวด้วยกัน ชายชราจึงมีม้าเลี้ยงจากหนึ่งตัวเป็น สิบสาม ตัวเลยทีเดียว แน่นอนเมื่อชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านรู้เรื่องดังกล่าว ก็พากันมาแสดงความยินดีจากชายชราที่โชคดีนี้เสียเหลือเกิน เจ้ารู้ได้อย่างไรว่านี่คือโชคดี ชายชราถามกับผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดี เมื่อเหตุการณ์นั้นผ่านไปประมาณสองเดือน บุตรชายเพียงคนเดียวของชายชรากำลังจะขี่ม้าเพื่อเดินทางไปซื้อของยังเมืองข้างๆ เมื่อออกมาจากป่าม้าก็สะบัดลูกชายของเขาตกลงจากหลังม้า ทำให้บุตรชายของชายชราต้องบาดเจ็บถึงขั้นขาหัก และพิการเดินไม่ได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อชาวบ้านได้ยินข่าวก็พากันมาเยี่ยมบุตรชายกับชายชรา ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ต่างพร่ำพรรณนาถึงโชคร้ายที่ชายชรามี เพราะว่าบุตรชายของเขาเป็นบุตรเพียงคนเดียวของชายชราของเขา ที่เขาสามารถพึ่งได้ยามแก่ชรา แต่ชายชราก็ถามด้วยความด้วยประโยคเก่าๆว่า พวกเจ้ารู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นโชคร้าย นับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชายชราและบุตรชายอีกเลย จนกระทั่งเวลาผ่านไปได้ประมาณหนึ่งปี ก็มีขุนพลท่านหนึ่งเดินทางมาที่หมู่บ้าน และประกาศว่าประเทศต้องการกำลังพลและเกณฑ์คนหนุ่มในหมู่บ้าน ไปรบเสียจนหมดสิ้น ในหมู่บ้านจึงเหลือเพียงเด็กคนแก่และสตรี คนหนุ่มคนเดียวที่ไม่ต้องรบเขาคือบุตรชายของชายชรา ซึ่งขาพิการและในสงครามครั้งนั้นทัพจีนนั้นพ่ายแพ้ ทำให้ชายหนุ่มถึงถูกเกณฑ์ไปนั้นเสียชีวิตหมดทุกคน สร้างความเสียใจให้กับคนในหมู่หมู่บ้านเป็นยิ่งนัก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราหามีทางรู้ไม่ว่าเหตุการณ์ไหนเป็นโชคดีหรือเป็นโชคร้ายที่แท้จริง